アルのトリック。
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอาลูทิก อี พี ที่ สิบหก นะครับ เราวันนี้เราจะมาไม่รู้จะทำอะไรมาทุบกระจกเล่น มาดูว่ากระจกที่มันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างกระจก แอนนิวธรรมดาที่ใส่ตามบ้านใส่ตาม หอพักทั่วไปนะครับ กระจกเทมเปอร์ กระจกเทมเปอร์นี่จะมีคุณสมบัติที่แข็งมากนะฮะ พื้นผิวมันจะแข็งมากนะครับ แตกแล้วจะเป็นเม็ดข้าวโพด อันนี้เทมเปอร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ heat shrink นะครับ แล้วต่อไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกระจกลามิเนตนะครับ กระจกลามิเนตก็ จะเหมาะสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยที่แตกแล้วมันจะอยู่ในกรอบอลูมิเนียมของเราได้ตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ ทุบให้ดูว่าเวลาทุบแล้วอ่ะ การแตกมันจะเป็นยังไง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ช่างนะครับ ทุบดู ว่าเวลากระจกแอนนิวเนี่ย เวลามันแตกมันแตกยังไง ทุบตรงนี้ก็ได้เนี่ยแป๊กนึงนะลองทุบดูนะครับ อ่า เห็นไหมฮะมันก็จะแตกเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแตกแบบนี้ อ่าลองทุบอีกทีก็ได้ครับ ดูนะครับ มันจะแตกของมันแบบ เห็นไหมฮะมันจะแตกเป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นกระจกธรรมดานะครับ อันนี้มันจะเกิดอันตรายถ้าเกิดเอ่อ เราไปเดินชนมันมันก็จะแตกเป็นลักษณะนี้ มันจะมีความคมแล้วก็แผ่นใหญ่ มันก็จะทำให้เราบาดเจ็บมากขึ้น มันเป็นอันตรายฮะ แต่ถามว่า โดยส่วนใหญ่บ้านเราก็ยังเป็นกระจกที่เป็นแอนนิวอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นกระจก เอ่อที่แปรรูปมาแล้วนะครับ แล้วแผ่นต่อไปนะครับ แผ่นต่อไปเป็นกระจกลามิเนต แผ่นนี้มันจะ สามบวกเอ่อ สี่บวกสี่ นะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่ากระจกลามิเนต ลามิเนตธรรมดานะครับ อันนี้ลามิเนต ลามิเนตแบบสามบวกสามยังไม่เป็นเทมเปอร์ มันเป็นแค่ลามิเนตกระจกแอนนิวทั้งสองฝั่งนะครับฟิล์มใส ศูนย์จุดสามแปด นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทุบให้ดูนะครับว่าพอแตกลักษณะจะเป็นยังไง ลองทุบ โอเค เห็นไหมครับ พอมันแตกแล้วนะฮะ มันไม่ไปไหนครับ มันก็ยังอยู่ เห็นไหมฮะ ยังไงก็ไม่ไปไหนครับ เพราะมันแตกแค่แผ่นเดียวนะฮะ มันก็ยังทำความปลอดภัยให้เราอยู่ โดยที่ว่าเรายังไม่มีกระจก มาเปลี่ยน บ้านเราก็ยังปลอดภัยอยู่ มาลงแมลงขโมยก็ยังเข้าบ้านเราไม่ได้นะครับ ข้อดีของไอ้ลามิเนตคือมันยังคงอยู่ในกรอบ นะครับ ไอ้แผ่นต่อไปเนี่ยฮะมันจะแตกยากมากเลยเพราะมันแข็ง อันนี้เป็นกระจก เทมเปอร์นะครับ มันค่อนข้างจะแข็งมาก ถ้าเกิดเราทุบนะครับ เราทุบยังไงมันก็ไม่แตก มันไม่แตกนะครับ แต่วิธีการทุบอะมันมีครับ เนี่ยถ้าเกิดเราไปโดนหน้าสัมผัสหน้าแผ่นมันอะยังไงมันก็ไม่แตก มันแตกยากมาก แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวให้ช่างลองทุบให้แตกให้ดูนะครับ เอาเลย มืออาชีพ นะ ลักษณะการแตกของมันนะครับมันจะเป็นเม็ดข้าวโพดอย่างนี้ครับ แต่มันจะค่อนข้างจะแตกยากมากครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบนี้นี่คือกระจก temper แต่ถ้าเกิดเราทุบหน้าแผ่นมันอ่ะมันจะแตกยากมากเราต้องเคาะที่มุมอย่างเดียวมันถึงจะแตก นะครับ ข้อดีของมันก็คือประตูที่เป็นบานเปลือย ราวกันตก ที่มันอยู่ด้านนอกอาคารนะครับ มันมีความแข็งแรงมาก ลองดูนะฮะเนี่ยมันจะเป็นเม็ดข้าวโพดอย่างนี้หมดเลยครับเห็นไหมฮะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถึงมันจะบาดเรามันก็จะบาดแค่แค่นิดเดียว แต่เนี่ยปลอดภัยอยู่ในกรอบอันเนี้ยแต่แล้วเราต้องเดือดร้อนเอ้ยช่างมาเปลี่ยนให้หน่อยแมลงเข้าบ้านเต็มเลยบ้านฉันจะปิดประตูยังไง เนี่ยนะฮะเราต้องเลือกใช้ให้ถูกประเภทนะครับสำหรับกระจก อีกประเภทหนึ่งนะครับไอ้ลามิเนตที่เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้อะนะฮะ มันอันเนี้ยมันเป็นลามิเนตลามิเนตมันเป็น anneal ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มความปลอดภัยให้มัน เราก็เอาแผ่นใดแผ่นหนึ่งหรือทั้งสองแผ่นเนี่ย ไปอบ temper คราวนี้มันก็จะมีทั้งความแข็งของหน้าผิวกระจกแล้วก็มีทั้งความปลอดภัยเวลาแตกมันก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดแล้วก็ยังคงติดอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม พอพอจะนึกภาพออกไหมฮะพอสมมุติว่าเราทำ temper แผ่นนอกนะครับ มันก็จะแตกมาเป็นลักษณะแบบเนี้ย ก็อยู่อย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี มันก็จะเป็นแบบนี้เลยคือลามิเนตกับลามิเนตเอ่อ anneal กับ anneal แต่ถ้าเกิดเป็น anneal กับ temper พอแตกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยนะฮะลองดูครับเลือกใช้ให้ถูกครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นบ้านนะครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเอ่อเท่าที่ดูดูกันก็เห็นใส่กันเป็น temper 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 แต่เวลา temper เนี่ยกว่าจะไปสั่งผลิตแล้วมาเปลี่ยนให้เราใหม่เนี่ยอย่างน้อยเจ็ดวันนะครับ อย่างน้อยนะครับเจ็ดวันถึงจะได้กระจกแผ่นใหม่มาใส่ แต่ถ้าเกิดเราใส่ลามิเนตอะเรายังอยู่ได้เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้บาดมือเรานะฮะผมลูบได้เลยครับไม่ได้บาดครับ มันก็ยังอยู่ในกรอบ โอเคครับเดี๋ยวมีอะไร คลิกหน้าเราจะเอาออกมาให้ ดูใหม่ นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่ สิบเจ็ดนะครับสวัสดีครับ
アルのトリック。